สบายดีพี่น้องสบายดียามแรงๆพี่น้องจ้ะสวัสดีครับเด็ก
เมียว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  เมียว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 
ๆลงมาเอามาล้างข้างล่างลูก
ตอนเย็นก็จะไปรับเย็นหยัง
ย่ากำลังจะมา
กินเหมือน
อ่ะนั่งลง
ว่าหอม เอ๊ะ เหม็นตาย
นั่งลงว่ะ หวายเบาๆที่เฮยกระเตกของย่าหมด
เดี๋ยวเอาตรงนี้ หน้าที่ล้างจาน I don't know you what ไหนเก้าอี้เก้าอี
ส่งให้น้องส่วนกันล้างจานไปหน่อย
้
เดี๋ยวแม่เปิดน้ำให้ล้างก่อน
โอเค
เอาสไลด์มาใส่นี่แล้วก็ล้างตรงนั้น เอาเศษอาหารมันออกใช่ไหมแล้วก็มาจุ่มลงนี่ล้างตรงนี้
โอ้ย อโยย
เอาหม้อหุงข้าวแช่ยังลูกยัง ฮะ
ลาชิลาไปเก่า เอาไหนดีวะเราจะไปกับแม่ไป ไปที่ดีแล้วคนใหม่ ไอไอ ไอ จะจุดไปเอาแล้ว อยู่ที่ไหน
เอ๊ะ ทำดีๆ
เอาจานให้หน่อย
อย่าเพิ่งน้ำล้างนะนี่ ทำดีๆนะครับ
เอาจานมา
เดี๋ยวป้ารู้ไม่น่ารักนะลูกทำเบาๆเดี๋ยวมันจะแตกหมด
แป้งไปเบาในกระมัง
ถูแรงๆลูกถูแรงๆพี่แก้มอะไรเอาเศษอาหารออกใช่ไหมแบบเขย่าเขย่าให้มันออกจากเศษอาหารแล้วก็ยื่นให้พี่เทน
ใช้เนี่ย เกเร นี่ไงแก้ม
เออ
อาหารนี่
พี่แก้มก็ ล้างเศษอาหารออกให้พี่เทนไง
ปลา
หัดทำลูก
ปลา
เวลาปู่ย่าไม่อยู่
กูดา
ทำดีๆพี่เทน
ก็ดีดี
วางดีๆล้างจานก่อนค่อยนี่ค่อยถูไอ้ฝาหม้อ ถูตรงตูดมันด้วย ล้างเสร็จแล้วแม่ใจเปิดน้ำมาให้มันสะอาด นั่นแหละถูแรงๆ ไปแก้มล้างมาลูก ทำความสะอาดมาแล้วให้ยื่นให้พี่เทนเดี๋ยวตรงนั้นอ่ะเอาเศษอาหารออกให้พี่เทนเข้าใจไหม นั่นแหละ ถูจับให้มันดีๆ อยู่แล้วนี่คือเวนซอนเด้ ระวังเปื้อนนะพี่เทนเปื้อนขาเสบเด้อ ข้าวล่างมันนี่ผมบ่ค่อย มียุงนะ นี่ทำอย่างนี้ เขาเรียกว่าเอาเศษอาหารออกแบบนี้ ใส่อะไรพี่เทน นี่เขาเรียกว่าเศษอาหารอะไร อ่ะ มันยังไม่ได้ตักน้ำใส่นี่เลยนะบอกว่าตักน้ำใส่ เอามือว่ามันแตกหญ้าหมด ตอนนี้ นี่ค่ะพี่เทน มีว่าพี่แก้มข้างบนอ่ะจานอ่ะ หรืออะไร
จาน ไปรับตอน กี่โมง
อ่า
ชิคกี้พายโลก้า เก
มันมีเรื่องอะไร
ทำไมน้ำมันออกไปได้วะ ครกมันรั่ว
ก็
ไม่รู้เลย เออ เพราะมันเป็นรูไหม
อืม
ใครทำกันแน่นะ ทำส้มตำ ใช้ไม่ได้แล้ว เอ้าหายหมดเลย
เอาไหมมา
มันยังมีอะไรอีก ชิคกี้พายกาลูกก้าดีกว่า ทำยังไงนะ
เอาฟิวมากินข้าวไหม
กิน
แม่มากินมากินเอาไปให้
กิน เออ แม่ขอไฟหน่อย
แป๊บหนึงแป๊บหนึง ไปดู ล้างจานรอย่านะจ๊ะวันนี้เดี๋ยวไปรับย่า เดี๋ยวแม่ไปเปิดน้ำให้
แม่เปิดน้ำให้หน่อย
ล้างก็สะอาดเด้อหม้อ ต้องใส่ น้ำมาหลายรอบ
โอ้ยอย่าใส่เยอะดิ ใส่น้อยนิดเดียว บาทดิ ใส่ช้อนเยอะ
เออ ยังไม่เสร็จนะครับ ล้างน้ำสะอาดเหรอ
อามะพันเต ชิกาโลกาโลกาโลกาชิกาโลกา
อันนี้ล้างก่อน
เอ๊ะ ไก่จ้า
แอมจะทำเล่นแม่ทำอะไรนะ อ่ะ เสร็จ ไปเล่นยกตะกร้ามาใส่ลูกตะกร้าสีแดงอ่ะ เร็ว
ไหน
นี่ตะกร้าสีแดงนะ แกมขัดหม้อฮัดเอาไว้พี่น้องเอ้ย ใหญ่แล้ว ทั้งหมดนี้ก็สิได้ลาเด้อพี่น้องจ้าฝากกดไลค์กดแชร์นะขอบคุณที่เมนทุกกำลังใจ พบกันใหม่คลิปหน้าสบายดีแล้วล้างจานเสร็จแล้วก็จะถูบ้านต่ออีก